บาทสองขวดห้าสิบหกบาทพี่น้อง ขวดละยี่สิบแปดบาทสองขวดห้าสิบหกบาทพี่น้อง นี่แหละประมาณเดี๋ยวก็จะมีปลาแซลมอน
ปลาแซลมอนนี่เป็นของน้องวีครับตัวนี้เขาเขาบริเขาบริร่วมกันในนี่เพราะว่า
อยู่ตู้เย็นแล้ว สวัสดีค่ะพี่น้องมือนี้สิมา ซื้อของตุนไปกิน ประมาณเดือนหนึ่งบ่หรืออาทิตย์หนึ่งหรือว่าสองอาทิตย์
อาทิตย์เดียวค่ะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะพี่น้องมาเบิ่งกันค่ะว่าเฮาสิได้หยังแหน่งบมื้อนี้แม่น หนึ่งพันบาทค่ะพี่น้อง
อาทิตย์ละหนึ่งพันบาท อืมโต๊ะเฟอร์นิเจอร์นั้นวาง
หนึ่งพันบาทฉันบางของ กิฟต์ช็อป แมคโครใหญ่เลยค่ะพี่น้องมื้อนี้ขับรถมาไกลเติบอยู่
อธิบายเบิ้งว่าแมคโครมันจังไดก็มาหน่อยว่า
มาซื้ออาหารสดค่ะพี่น้องอาหารสดมันสิถือคุยอยู่ตลาดค่ะพี่น้องมาเบิ่งกันว่า เฮาสิได้ของหลายบ่งบประมาณ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่น้อง
กินอาทิตย์หนึ่ง
กินอาทิตย์หนึ่งแต่ว่าเกินอาทิตย์แน่นอน มาได้จ้ะพี่น้องแต่ว่า
เขาจัดงบ เอาเลย
เบิ่งหมองจอดรถมีอยู่บ่มองนี้มองนี้จอดได้บ่นี่
อะไรข้างหน้าก็ได้
เอา
ย่างไปเอารถเข็นครับ เห็นบอกว่า แมคโครนี่ ต้องเอารถเข็นจากข้างนอกเข้าไปครับคันไปเป็นโลตัสที่เคยเข้าครับ รถเข็นอยู่ในห้าง นี่ต่างคนต่างเอาเข็นอยู่ข้างนอกครับ
มันติดพี่พาย
พาดึงไปเลย
โอเค
อ่ะ
他停到这儿呗，是吧？你？
ตอนนี้เราก็ซื้อของมาเรียบร้อยแล้วครับ พี่น้อง อ่าเราซื้อของไปประมาณหนึ่งพัน
หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้าบาท
หนึ่งพันสี่ร้อยหนึ่งพันสี่ร้อย ยี่สิบห้าบาท แต่ว่า เรา มีงบหนึ่งพันบาทหนึ่งพันบาทครับ อันนี้เป็นของกินน้องบีครับปลาแซลมอน อันนี้ นี่แหละเขาก็บ่เกินงบครับถือว่าบ่เกินงบดอกพันหนึ่งบ่เกินครับ ได้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเขาจังสิไป เอ่ออธิบายอยู่อยู่ห้องที่หนึ่งอยู่อยู่ไป
จัด
รถอยู่นู่น อยู่นู่นเลย
ทางตรงนี้ใช่ไหมตรงกลางนี่ใช่ไหม
นู่นไม่กลางครับนู่นอยู่นู่น
อ่าเขาจะเขียนยังไงอ่ะ เอาไปนู่นใช่ไหม
นะพี่น้อง มาผมมาแมคโครครั้งแรกครับ ครั้งแรกครับที่มาแมคโคร เพราะว่าแต่ก่อนนี่ <coughs> น้องบี เฮ็ดงานเป็น พนักงาน ไป ไปไปเลย
เอาใหม่เข้าไปก่อน
เฮ็ดงานเป็นพนักงานเด็กเสิร์ฟครับ เพราะว่าร้านอาหารพาน้องบี มาซื้อ มาซื้อของไป ลงร้าน น้องบีก็เลยจักครับว่า เอ่อย่ามมาซื้อของแบบราคาถูก แล้วก็ได้หลายอยู่หม่องใดนี่แหละครับ ก็ถือว่าเป็น วิชาชีพที่น้องบีติดโตมาครับ
<laughs> วิชาชีพ
เลยพากันมา ซื้อ อยู่แมคโครสาขาแจ้งวัฒนะครับ ถือว่าได้หลายแห่งเลยพี่น้องเอ้ยเอาจริงเขากินกันอาทิตย์ละเขาต่างเป่าเขาว่างระบบไว้อาทิตย์ละหนึ่งพันบาทบู้ได้มา
แต่แต่หนูว่าจะทะลุไปเป็นเป็นเป็นประมาณหนึ่งเดือนนู่นแหละ
เออเกินพี่น้องเกินอยู่
จริง
คิดว่าเกินอ่ะเดี๋ยวเขาสิไปจัดการระบบระบบอีกที่หนึ่งแล้วก็เขาสิมา วางแผนอีกที่หนึ่งว่าแต่ว่าเบิ่งแล้วอู้พันหนึ่งได้ได้หลายพี่น้อง พันหนึ่งถือว่าได้หลายเลยแหละ ครับพี่น้องเดี๋ยวสิ กลับไปแล้วก็ แจกแจงอีกที่หนึ่งไปจัด ไปจัดตู้เย็นอีกที่หนึ่ง คนก็มาหลายพี่น้องฝรั่งก็มาคนจีนก็มา คนกัมพูชาก็มาพี่น้องมาบักหลายหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวให้น้องบีจัดจัดของใส่รถ อ่าเดี๋ยวให้น้องบีจัดของใส่รถ เบิ่งส่งแล้ว แต่จะมา เดือนละเทียแหละ เดือนละเทียเดี๋ยวเขาวางระบบก่อน น้องบีก็ ถือว่าเป็นคนที่มักเฮ็ดแนวกินอยู่ครับ หัดเฮ็ดแล้วเฮ็ดแนวกินเป็น นี่ที่ว่าเป็นไอเดียที่พี่น้องปกติใกล้ๆบ้านใกล้ๆใกล้ๆบ้านเราจะมีโลตัสมีบิ๊กซีแต่ว่าบอกถึงอาหารการกินเนี่ย น้องบีบอกว่าต้องบอกต้องมาที่แมคโครครับ อันนี้ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกครับบ่ฮู้บ่ฮู้กันว่ามันสิ มีแต่ของกินอีหลีครับพี่น้อง ของใส่ในครัวเรือนของใส่ในบ้านนี่ ถือว่าหลักๆของแมคโครเลย เนื้อนี่ก็ได้เอาไปเฮ็ด เอ่อเนื้อแดดเดียวเอาไปเฮ็ดชิ้นหลอดพี่น้องตากแดดไว้ เนื้อแดดเดียวนี่เพราะว่า เฮ็ดเฮ็ดไว้ตากแดดไว้นี่ผมว่าน่าจะเกินอาทิตย์อยู่ดอก อันนี้ ใส่งบ ไป หนึ่งพันบาทพี่น้อง ไล่ ไล่ราคาในส่วนของพวกเนื้อนี่ครับกับประมาณ เกือบหกร้อยบาทครับแต่ว่าได้หลาย เกือบหกร้อยพี่น้อง เนี่ยพวกเนื้อพวกไข่ นี่ผัก
ของโปรดของโปรดน้องบีเห็ดเข็มทอง
เห็ดเข็มทอง
ห้าสิบห้าบาท
อันนี้ ห้าสิบห้าบาทได้บักบึ้มเลยครับ
บึ้มบึ้มเลย
ปกตินี่ซื้อยิบย่อยอยู่ร้านอยู่โลตัสอยู่ใน เซเว่น สามบาท
เก้าบาทสามสิบบาท
อ่า อันนี้ซื้อแบบบึ้มๆ แล้วก็ นี่แหละพี่น้องตั้งแต่เฮาง่ายมาอยู่ ที่พักก็มี เอ่อพื้นที่ใช้สอยหลายขึ้น นะครับมีมีหมองแนวว่างของ
ตีนไก่ กินค่ะ
มีแนวเอ่อ ใส่สอยหลายขึ้นพี่น้อง ใส่งบหนึ่งพันบาทครับพี่น้อง เขาตั้งงบไปหนึ่งพันบาทอาทิตย์หนึ่ง
เรียบร้อยค่ะ
แต่ว่าก็ น่าจะน่าจะ อาจจะเกินอยู่หรอกพี่น้องคิดว่าน่าจะแนวกินน่าจะบ่เบิดอาทิตย์หนึ่ง
<laughs> เกินแน่นอน เพราะว่าตอนเช้าเขาบอกกินข้าว เขาสิกินแค่มื้อละสองคาบคือตอนเที่ยงตอนเที่ยงกับตอน แลงค่ะพี่น้อง สองมื้อ
อ่าอันนี้คือแมคโคร แจ้งวัฒนะครับ แมคโครแจ้งวัฒนะ
ของแบบเยอะแห้งค่ะพี่น้องจนบ่จักสิเลือก
ครับแมคโครแจ้งวัฒนะ อ่าเดี๋ยวเราเดินทางกลับเนาะ
แม่นค่ะ
เดินทางกลับเดินทางกลับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายอยู่บ้านที่หนึ่งเนาะ
แม่น
จัดตู้เย็นอีกที่หนึ่ง
จัดตู้เย็นตู้เย็นหกหกพี่น้อง
ไป
ไปเห็นตู้เย็นใหม่แบบใจสั่นแห้งอย่างไรพี่น้อง
เออจังว่ากันเดี๋ยวเดือนหน้าจังว่ากัน
งาม
เพราะว่ายังเขาใส่ใจไปหลายเนาะ
แม่น
ง่ายง่ายที่พักง่ายยังกับตู้ใส่ ค่อยๆ ก็ไม่เอาทีเดียวบ่ไว้มันมันมันหลายเติบอยู่
แม่น
ไปเดี๋ยวจังไปเบิ่งกันอยู่ห้องไปสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ
ไป สวัสดีค่ะพี่น้อง
หลังจากเข้าไปแมคโครมาครับ มืดค่ำเลยพี่น้อง ใส่งบไปจักบาทก็
ดิเซนอบินบิน
อ่า สำหรับเอ่อ อี พี นี้เฮาตั้งระบบไว้ใส่เงินครับ หนึ่งพัน บาทนะครับในการซื้ออาหารเนาะเฮาก็เฮ็ดแนวกินยามเช้า
ยามเช้ายามแลงจ้ะพี่น้อง
มื้อนี้เออ ยามเช้ายามแลง
สองขา
สองคาบ
อันนี้ก็คือ
สองคาบนะครับ มื้อนี้เฮาไปซื้อของที่โลตัสมาในงบ หนึ่งพัน บาทนะครับแต่ว่ามื้อนี้มันก็เกินมาอยู่ครับ เกินมาเพราะหยังเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันหยุดของน้องบีนะครับน้องบีก็ ซื้ออาหารมาให้กินยามแลงนี่แหละครับแต่ว่าที่จริงเขาตั้งงบ หนึ่งพัน บาทในอาทิตย์นี้แหละครับแต่ว่าเลยมาเกินมาวันนี้ หนึ่งพันห้าร้อย ตัวห้าร้อยนั่นเขาถือว่าเป็นวันหยุดครับก็เลยน้องบีก็เลยซื้อปลาแซลมอนมาเฮ็ดกิน ครับอ่ะก็คือหนึ่งพันบาทนะครับเราได้ยังแน่อ่ะน้องบี
ใช้หลายอย่างค่ะพี่น้อง
อ่ะอย่างเช่นหนึ่ง
อันนี้ใบกะเพราจากใบกะเพราแพ็คแพ็คละสิบเก้าบาท
ใบกะเพรา อ่ะได้ใบกะเพรามา มาอันนี้
ใบบัวจ้า
ใบบัวนี่จักบาท
ใบบัวหาสิบเก้าบาทมั้ง
มีมีเบิดมีรายการหลายนึง
แม่นใบบัวหาสิบเก้าบาทค่ะพี่น้องอยาก
ครับ
มากินผัด
อ่าตัวนี้ผักบุ้ง
ผักบุ้งเอามาใบผัดไฟแดงกินค่ะพี่น้อง
อ่า
มีมีทั้งผักบุ้งใหญ่แล้วก็ผักบุ้งน้อยนะอันนี้จานใหญ่จ้ะสิบเก้าบาท
อ๋ออันนี้มันการใหญ่
แม่นจ้ะสิบเก้าบาทคือกัน
อ่านี่ครับตั้งงบหนึ่งพันบาทได้พี่น้องแต่ว่าน้องบีว่าจังได้กะเกินจังได้กะไม่ใช่ว่ากินเหลือ
แม่นเหลือจากอาทิตย์หนึ่งประมาณนั่นแหละพี่น้อง
เพราะว่าเฮากดจดรายจ่ายแล้วพี่น้องมือหนึ่งบางมือนะครับสัปดาห์หนึ่งมือเขากินสามสี่ร้อยเลยมือหนึ่งอ่ะย่ำเที่ยงย่ำแรกครับสามถึงสี่ร้อยบางทีทะลุห้าร้อยบาท
แม่นจ้ะพี่น้อง
อู้แค่มือเดียวได้พี่น้องอันนี้ใบเอียงจริง
แล้วก็สิมีผักสลัดสลัดสลัดคอสสลัดคอสตัวนี้คือตัวนี้พี่น้องสามสิบบาท
อืมโอ้น้องบีจำได้อีหลีแมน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 นี่ไรบัวห้าสิบเก้าบาท
แม่นผักอันนี้หอมเมียก็เปิดสำลาบใช่ไหมหอมเมียบ่หู
อือฮึ
สิบเก้าบาทแม่นบ่
ต้นหอมสิบเก้าบาทอ่าต้นหอมสิบเก้าบาท
ขึ้นทรายขึ้นทราย
คุณชายสิบเก้าบาท
เก้าบาท
อ่า
อ่ายังมีขึ้นทรายอีกอันนี้อ้าวนึกว่าอันนี้เอาวางแล้วนะเนี่ยไม่มีเหรอโอ้ขึ้นทรายไม่เป็นไรซื้อมากินกับปลาแซลมอนแล้วก็ขึ้นช่ายกับผักชีอีกพี่น้องเอ้ยมีมาที่เป็นสองอันกับขึ้นช่าย
ครับ
อาจจะมีพี่น้องสิบเก้าบาท
ต้องบอกเลยพี่น้องย้ำอีกทีหนึ่งว่าเขาไปซื้อมาจากแมคโครพี่น้อง
แม่
มันจะเป็นละมันจะเป็นราคาที่ถูกราคาส่วนมากร้านอาหารแต่ก่อนน้องบีเนี่ยเป็นเพจงานอยู่ร้านอาหารครับเคยไปซื้อก็เลยหูข้อมูล
แม่จ้ะ
อ่ะตัวนี้
อันนี้บักทั่วพี่น้องเวลาแวะซื้ออยู่ตลาดมันสิเหี่ยวแล้วก็แบบมันบ่กรอบนะพี่น้องซื้อแบบน้ำใจเลยสี่สิบเก้าบาทแพ็คหนึ่ง
จำได้อีก
สี่สิบเก้าบาทร้ายแฮงพี่น้องบักทั่วฟักยาวมักกิน
อ่านบอกยังบ่เห็นอยู่นี่
มักกินตำแล้วก็เนี่ยก็คุยกับปี้เวลากินเฟออิหยังนะพี่น้องมันดีมาก
อ่านี่
อันนี้ไข่ค่ะเบอร์หนึ่งร้อยสามสิบแปดบาท
ร้อยสามสิบแปดบาทตัวนี้มีจักฟอง
สามสิบหกจ้ะ
สามสิบฟองพี่น้องเขา ไล่เบิ่งแล้วนะครับพี่น้องตกมือละเจ็ดมือนะพี่น้องมือละสี่ฟอง
แม่น
กะเหลือๆเนาะ บางทีทอดก็สองสองหน่วยสองสองฟองก็อันนี้แล้วถ้าเป็นทอด
อันนี้บุเกียวเด้ออันนี้มาจากลูกสี่สี่เอง
อ่ะ
แต่การจะมีตีนไก่อู้ยเหลือมันเนี่ย
โอ้ตัวนี้ก็หลาย อันนี้ก็ตีนไก่พี่น้องตีนไก่
ตีนไก่ค่ะพี่น้อง
หกสิบบาทหกสิบบาท
หกสิบบาท ประมาณครึ่งโล
อันนี้น่าน่ากินได้มือหนึ่งหมดเลยแหละมือมือมือหนึ่งเลย
สองมือสองมือ
สองมือเลยโอ้ตัวเอียงนี่
อันนี้ซันข้อหมูจากของมีแล้วมาไว้เฮ็ดสุกี้กินจ้ะ
สุกี้มื้อแรงครับ มื้อนี้มื้อวันหยุดวันอาทิตย์น้องบีก็อยากพักผ่อนอยากกิน
แม่น
ถ้าตัวนี้ก็ขอมักเพิ่นเฮือน
อันนี้เห็ดเข็มทองจ้ะติดแขวแห้งพี่น้องแต่ว่ามักแซ่บ
เห็ดเข็มทอง
อุ้ยแบบ
ตัวนี้บักหลายจักบาทนี่
กิโลหนึ่งห้าสิบห้าบาทพี่น้อง
พี่น้องเบิ่งเด้อเยอะห้าสิบบาทถ้าแม่นเราซื้อแวะซื้ออยู่เซเว่น มันจะเป็นกระจอกซ้ำนี่แหละครับยี่สิบกว่าบาท
แม่น ยี่สิบบาทหรือว่าประมาณนี้พี่น้องประมาณสิบหกบาทอันหนึ่งกัน
นะครับพี่น้อง เป็นเป็นเป็น
แล้วก็มีหมูค่ะพี่น้องหมูเสียมาเห็ดผสมกับอ่าเนื้อเห็ดเนื้อแดดเดียวพี่น้องค่ะ
บางทีพี่น้องบางทีได้หลายบ่
เนื้อนี่พี่น้องเป็นเศษเนื้อ
ครับเซเมตชิ้นหลอด
เก้าสิบแปดบาทพี่น้อง
เก้าสิบแปดบาท
เดี๋ยว
หลายด้วยพี่น้อง
แล้วก็หมูหมูเท่าไหร่นี่แปดสิบสามบาทพี่น้อง
แปดสิบสามบาท
เอามาเห็ดเอ่อเนื้อแดดผสมกันพี่น้อง
นี่เครื่องใน
อันนี้ซื้อ
เป็นกึ๋น
ซื้อนำมาไว้เอามาไว้ผัดกะเพรา
ครับผมมักกินกะเพราครับกับซื้อเขามาเก้าบาท
ผัดกะเพรากิน เฮ็ดแบบจัดจานนะพี่น้องใส่พริกได้หลายแล้วก็ใบกะเพราโขลูกเหนียวบอกเลยว่ากินกับข้าวแซ่บ
อ้าว
แล้วก็อันนี้น้ำมันหอยร้อยห้าสิบเอ็ดบาทพี่น้องในสามขวด
จำได้อีกสุดยอด
สามขวด
อ้าว
น้ำปลาขวดละยี่สิบแปดบาทสองขวดห้าสิบหกบาทพี่น้อง ขวดละยี่สิบแปดบาทสองขวดห้าสิบหกบาทพี่น้อง นี่แหละประมาณเดี๋ยวก็จะมีปลาแซลมอน
ปลาแซลมอนนี่เป็นของน้องบีครับตัวนี้เขาเขาบริเขาบริร่วมกันในนี่เพราะว่า
อยู่ตู้เย็นแล้ว
น้องบีสิเอามากินมื้อนี้
นี่แล้วก็นี่ดิกล่องอาหาร
กล้องอาหารตัวนี้ใส่ได้ยาวใส่ได้ยาวเลยพี่น้อง
เก้าสิบเก้าบาทพี่น้อง
เก้าสิบเก้าบาทตัวนี้นี่
เก้าอัน
ย่ามเช้านะครับน้องบีก็สิเฮ็ดทอดไข่ใส่นี่หนึ่งกล่อง แล้วก็ปิ้งชิ้นหลอดหนึ่งกล่องเนาะประมาณสามกล่องอะไรมื้อหนึ่ง เขาไปกินย่ำเที่ยงตอนเฮ็ดงานครับ
นี่จ้ะ
ครับพี่น้องของที่ได้มื้อนี้ประมาณ บ่บ่ถึงหนึ่งพันหรอกพี่น้องแต่ว่าซื้อตัวนี้มันก็บ่แม่นเฮากินอาทิตย์เดียวได้นี่
ประมาณสองสามเดือนสี่เดือนห้าเดือน
แม่นพี่น้องกะ หนึ่งพัน บาทพี่น้อง อันนี้ถือว่าเป็นไอเดียครับพี่น้อง ให้แม่นพี่น้อง สนใจถือว่าเป็นอีกทางหนึ่งหนึ่งนะครับพี่น้องเพราะว่า คันแม่นเฮาวางแผนในการกินอีหลีพี่น้องหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนเนี่ย ซอยเฮาประหยัดราคาแนวกินแซ่บพร้อมพี่น้องเฮ็ดสดพร้อมเฮ็ดกินเองสดพร้อมแซ่บพร้อม
แม่จ้ะพี่น้อง
หนึ่งพัน บาท ในหนึ่งอาทิตย์แล้วก็เฮาเคยเฮ็ดแล้วเนาะทีนึงเนาะ
แม่น
เฮาเคยเฮ็ดแล้วทีนึงพี่น้องคันแม่นไปเบิ่งในในวิดีโอเก่าๆเหลือพี่น้อง
เดือหลายแฮงพี่น้อง อาทิตย์หนึ่งแบบ เดือนไหลเป็นเดือนเลยพี่น้องแต่ว่าเฮาเฮาแบบว่า
แม่น เหลือพี่น้อง
มันเดือเราบ่ได้กินนะพี่น้องมันเดือแบบมันบ่ค่อยสดแล้วก็บ่กินแต่บัดนี้
ครับเพราะว่า
เดือ
เฮาจดรายรับรายจ่ายมาประมาณครึ่งเดือนเนี่ย สังเกตเบิ่งว่าเจ้าของแล้วเฮาสองคนเนี่ยซื้อ จี้จอกเนาะบ่ได้บ่หยังดอกซื้อจี้จอกยามเช้าอย่างเช่นซื้อหยังก็ปาท่องโก๋ ห้องทองเนี่ยน้ำเต้าหู้ซื้อกาแฟ กับซื้อกล้วยอย่างนี้แหละเรื่อยๆพี่น้อง
แม่น
คาบเดียวยามเช้าเนี่ยร้อยกว่าบาทร้อยยี่สิบกว่าบาท ยามเที่ยงก็ไปซื้อกินก๋วยเตี๋ยวเนาะ
แม่น
ก๋วยเตี๋ยวสองสองคนก็จานละ
ประมาณร้อยหนึ่งอ่ะ
ร้อยเศร้า
เป็นสาวสาว
ก๋วยเตี๋ยวหกสิบบาทก็หกสิบบาทร้อยเศร้า
ร้านที่เป็น
สองคาบนี่ก็
สองร้อยกว่าบาท
สองสองร้อยกว่าบาท
ยามแลงอีกบัดนี้ยามแลงนี่มื้อแบบหลายสุดพี่น้องซื้อหลายสุดยามแลง
อ่า พี่น้องบางทีมานั่งคิดเบิ่งแล้วมื้อหนึงก็ บู้มูน่าเชื่อพี่น้องห้าร้อย ห้าร้อยบ่ฮู้ว่าพี่น้องกินจักบาทนะครับบ่ฮู้นะแต่ว่าเฮาเบิ่งแล้วบางทีเฮามีลู่ทางอยู่ครับในการที่จะ เสพคอร์ดเสพคอร์ดเพราะว่า เอ่อ เนี่ยเรากินเฮากินคู่มื้อพี่น้อง เฮาเป็นไปได้ว่าสิบ่กินข้าว ก็เลยว่าเอ้ยตัวนี้คันแม่นเฮาวางแผน วางระบบให้มันดีพี่น้องก็จังซี่ล่ะครับพี่น้อง ก็แซ่บพร้อมน้องบีเฮ็ดได้พร้อม แล้วก็ตื่นเช้ามาน้องบีก็ เฮาเฮาก็ถือว่ากินง่ายเนาะ
แม่น
ทอดไข่
กินแบบบ่ได้กินยากนะพี่น้องกินข้าวกินหยังแล้วก็แล้ว
ครับ
บ่ได้กินยาก
ทอดไข่นี่ก็เอาซี้นมาเฮ็ดซี้นหลอดครับแล้วก็
อาทิตย์ที่แล้วพี่น้องอาทิตย์ที่แล้วกินไข่ที่ห้ามื้อเลยพี่น้องทอด ทอดคุมื้อตั้งแต่วันจันทร์จนฮอดจนฮอดวันศุกร์มีแต่วันเสาร์ วันเสาร์น้องบีขอว่าอู้กินก๋วยเตี๋ยวซะมื้อหนึ่งกินไข่
แต่ว่า
เบื่อ
ผมเองผมก็ลืมด้วยพี่น้องหนึ่งหนึ่งอาทิตย์มันผ่านไปเร็วๆเด้ ผมก็ลืมเพราะว่า มันก็บ่ได้รู้สึกอีหยังมันก็หิวข้าวเนาะ หิวแล้วก็กินก็เลยแบบ อ้อว่าผ่านไปผ่านมาสิสุดสัปดาห์อีกแล้วแต่ว่าน้องบีว่า กินไข่มาเบิดอาทิตย์เลยเด้ว่าซั่นอุ้ยผมก็บ่ บ่บ่บ่รู้เรื่องเลยลืมไปเลย
กินไข่กินตำบักหุ่งกินตำบักแตงพี่น้องสลับกันอยู่หั้น
อ่าอันหนึ่งอาทิตย์ อ่าพี่น้องนี่ก็ถือว่า เป็นไอเดียคันแม่นพี่น้องไผ สิอันนี้นำก็ ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะ
แม่นกล่องนี้เราสิเอาไว้ใส่อันนั้นกับข้าวส่วนหนึ่งแล้วก็สิเอาใส่อาหารไว้ตู้เย็นอีกส่วนหนึ่งค่ะพี่น้อง แยกไว้พี่น้องอันนั้น
เดี๋ยวเฮาก็สิเฮ็ดเป็น อี พี จันทร์ อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ให้พี่น้องได้เบิ่งพร้อม ถ่ายเป็น อี พี แต่ละมื้อ น้องบีตื่นมาก็เฮ็ดแนวกิน แล้วก็ยามเที่ยงเฮาไปซื้อข้าวเฮาเฮา เฮาบ่ได้นึ่งข้าวเอง เฮาไปซื้อข้าวสะดวกกว่าข้าว
ประหยัดพี่น้อง
ข้าวก็
เศรษฐกิจช่วงนี้ก็
ข้าวก็สิบบาทยี่สิบบาทพี่น้อง
เอาไว้พี่น้องเศรษฐกิจ แก้ได้
อีกอย่างหนึ่งมันเฮ็ดได้พี่น้องบ่ว่ามันเฮ็ดได้พี่น้อง อีกอย่างนะครับถามว่าเฮาเฮากินเฮากินได้บ่เนี่ยเฮากินสิจ่ายเงินแต่ละมื้อเฮาก็จ่ายได้เนาะแต่ว่าสิ้นเดือนมาแล้วมันก็ มีเงินเก็บน้อยเนาะ เอากับมาลดค่าใช้จ่ายลง
หน้าฝามีไหนเห็นไหมเดี๋ยวค่ะ
ไม่เห็นกัน
อ้าว
เยอะจัง
ตอนนี้ อ๋อมีเก้าอันเอ้ยเก้าสิบเก้าบาท จะเอามาใส่อาหารไว้ตู้เย็นด้วยให้มันเป็นระเบียบเวลาจะหยิบจะจับอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนั้นมา เขียนไปด้วยว่าอันนี้คือหมูอันนี้คือกุ้งนะ อันนี้คือ <coughs> หมูสับนะ
อืม ครับพี่น้องนี่ก็ถือว่าเป็น อี พี ใส่เงิน หนึ่งพัน บาทค่าอาหาร ในหนึ่งสัปดาห์พี่น้อง
แต่พี่น้องตอนนี้นะคะ จ้ามีทั่วเขา
นี่ดู
จะโชว์แม่แต่ว่า
นะนี่ดู อืม
ซอยหั่นตอนเอาบางนะ
บางค่ะนี่ เห็ดสิ้นหลอดพี่น้องนี่ไม่ได้เดียวครับ
ข้าวมันอ่ะ
จ้ะ
ตอนใหญ่ๆเลย กินยากนะตอนใหญ่ ตอนใหญ่ไปนะพี่ไป ตอนบาง สิ้นดอด หมูอ่ะหั่นครึ่งนึงนะครึ่งนึงเอาไว้ผัด ไม่ต้องบางเกินไปก็เอามานี่ทีนึง นั่นแหละ
แล้วก็เอาอ๋อโอเคโอเคโอเค แล้วก็อ่านทีนึง
ก็ ต้องหั่นตอนยาวอีกทีนึง
อืม
โอ้ยแปด แปดสิบสามบาทได้เยอะมากเลย หมูแดง
อืม อ่าแล้วก็อ่านยาวเนาะ
ใช่ใช่หั่นยาว
แค่นี้มั้ย
ไม่เอาไปอีกนิดนึงโอเค ตอนใหญ่ไปมันหมักเออเวลาตากแดดแล้วมันแห้งยาก ได้แห้งหนอเออซื้อแต่ย้อนที่ว่าเขาเจ้าเห็นเขาเจ้าซื้อนะได้ได้พี่น้อง ถ้ามันอันนี้ก็รู้สึกมันตอนใหญ่ด้วย
ไม่ใหญ่นะนี่แค่สามชิ้นนะ
สี่ชิ้นนะพอดี
สี่นะ
นี่สามชิ้นใหญ่ไป ก็จะซื้อแบบว่าซื้อเป็นตัวไว้เป็นครอบครัวใหญ่นะน้อง ได้
เขียน
ที่มีพริกไทยใส่ไม่ไปหยิบพริกไทยมา อู้อันละ เจ็ดสิบเก้าบาทในทีที แต่แม่แพง มันแซ่บน้ำกระเทียมอยู่เลยพี่น้องมันเฮ็ดให้หน้าหอม ใส่รสดีได้ได้
ยาม ยามถอดเนาะ
เพื่อน พอไหมไปตูน หรือว่าน้อยไป
ได้อยู่นะ
โอเค
ทีนี้
รสดีอยู่รสดีอยู่ตามได้เลย
มาปิดเลยก็ได้
พี่น้องมาล้างของ ใบตู้เย็นกันค่ะพี่น้อง
อืม
ล้างก่อนแล้วก็เอาใส่กล่องแล้วก็เอาไว้สองอาทิตย์ค่ะพี่น้อง พอถ้ากินแล้วก็เอามาแบบเอามา แช่
ล้างก่อน
ยังจะดีดิ แหม เป็นเคี้ยวพี่น้องเออ
ใช่ไหมมีตัวเย็นอยู่
เดี๋ยวตัวท่านออกอ่ะดิ
สับเอาไหม
อยากมาตอนกินไม่ได้ครับ
ล้างก่อนไปลองแล้วก็ นี่ก็ล้างใช่ไหม
ล้างล้างมันเป็นเรื่องตอนแรกก็จะไม่ล้าง
เนื้อหมูเนี่ย
ใช่ใช่สันคอ มันจะอยู่ถุงกินก่อนมันจะอยู่กล่อง
อันนี้คือเด็ดใบอะไรนะ
ดูเอ้ยกะเพรา
กะเพราเด็ดใส่ถุงเพื่อ เพื่อให้มันเป็นเพื่อให้มันไม่เน่าใช่ไหม
เพื่อให้อยู่ได้นาน
เพื่ออยู่ได้นาน เด็ดใบกะเพราใส่ถุง เพื่อมันอยู่ได้นาน
อยากกินตอนไหนก็ไม่ต้องออกไปซื้อแล้วเราก็ผัดแล้วก็อันนี้เลย นี่เลย มันก็คู่ สาม
จัดตู้เย็นครับพี่น้อง จัดตู้เย็นใหม่นะครับพี่น้อง แช่ผักแช่เนื้อครับ หนึ่งสัปดาห์นะครับเราต้อง จัดตู้เย็นเพื่อที่จะ แช่ผัก แช่เนื้อที่เราซื้อมานะครับ
กองกะเพราอยู่ไหนกองกะเพรา
อยู่เนี่ยแหละค่ะใช่
เก็บไปได้กับพี่น้องพวกนี้อาทิตย์หนึ่งก็น่าจะอยู่ได้พี่น้อง
ครับ
ย่างเขาเลย
<laughs> ยากเลย
ขึ้นช่ายกับหอม ถามก็ถูกน้ำหาอยู่ไหนเบิ่งพี่น้อง
แม่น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 
ย่างเขาเลยพี่น้องเอ้ย มันมันบ่มีอุปกรณ์ใส่พี่น้องค่ะสิจัดที่คิดขึ้นบอกนะ ถ้าสิจัดที่คิดขึ้นบอกนะ มันได้ มันถึงมาร้านมันจะมาทำเป็นจะได้แต่ยาเขาอยู่ไปอาทิตย์หนึ่งพี่น้อง เจ้าจะได้นะ